สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง ยายสปีด ยายสปีด เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมา ในหมู่วัยรุ่นของหาดใหญ่ ยายสปีด เป็นหญิงชรา ผมขาวทั้งหัว คุณยายสปีด จะปรากฏตัวในเวลากลางคืน มีแต่ช่วงบน ชอบคลานไล่มอเตอร์ไซค์ ในซอยแห่งหนึ่งในหาดใหญ่ ซอยแห่งนี้ มีความยาวประมาณ 500 เมตร แต่ชาวบ้านในแถวนั้น มักจะเรียกซอยนี้ว่า ซอยยายสปีด สภาพซอยนั้น มีต้นไม้ปกคลุมจำนวนมาก เป็นซอยเปลี่ยว ไม่ค่อยมีบ้านคน ทำให้บรรยากาศในตอนกลางคืน วังเวงและน่ากลัวมาก ในปี 2016 เรื่องราวของยายสปีด แพร่หลายในหมู่แก๊งวัยรุ่นขับมอเตอร์ไซค์ ยายสปีด จะชอบคานไล่วัยรุ่น ที่ขับมอเตอร์ไซค์ในเวลากลางคืน บางครั้ง ถ้าวิ่งไล่ทัน ก็จะกระโจนกระโดดขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ ถ้าคนขับ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ เรื่องราวของยายสปีดนั้น มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยก่อน ซอยแห่งนี้ ได้มีคุณยายท่านหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุ โดนมอเตอร์ไซค์ชน ทำให้ลำตัวของคุณยาย ขาดเป็นสองท่อน คุณยายเสียชีวิตคาที่ การตายโหงทำให้วิญญาณเฮี้ยนมาก จะปรากฏตัวด้วยลำตัวแค่ครึ่งบน คอยคานไล่มอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปมาในซอยแห่งนี้ในเวลากลางคืน ทำให้ซอยแห่งนี้ตอนกลางคืน ไม่มีใครกล้าขี่รถผ่านไปผ่านมาสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี